บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง อันนี้จะเป็นคลิปแรกที่ทาง The Codex นั้นทำการสรุปซีรีส์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซีรีส์นี้มีชื่อว่า The Stand แล้วก็ซีรีส์นี้มันไม่มีซับไทยหรือว่าพากย์ไทยนะครับ เพราะฉะนั้น เนื้อเรื่องทั้งหมดที่ผมแปลมาจะแปลมาจากอังกฤษล้วนๆนะครับ ถ้าผมแปลผิดอะไรก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ในวันเสาร์ถึงวันอังคารนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะมีการไลฟ์นะครับ ดูงานเกม E3 นะครับ ใครว่างๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube นี้ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe ไว้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ มันจะมีวันที่มืดมนรออยู่ ความตาย ความหวาดกลัว การทรยศ และคราบน้ำตา ไม่ใช่คนทุกคนที่สามารถผ่านมันไปได้ บุรุษในชุดดำนั้นแข็งแกร่งขึ้นตลอดเวลา ข้ารู้ว่าเจ้าก็รู้สึกได้เหมือนกัน อีกไม่นาน เขาจะมาทำลายทุกคนที่ต่อต้านเขา อาณาจักรของเขาในทิศตะวันตก มันอยู่ตรงนั้น และเจ้าจะต้องไป และจงยืนหยัดต่อสู้ นี่คือสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าต้องการจากเจ้า เรื่องเปิดมาณเมืองโบลเดอร์รัฐโคโลราโด กลุ่มคนปริศนาในชุดป้องกันสารพิษ ได้เดินเข้ามาในโบสถ์แห่งหนึ่ง ภายในนั้น พวกเขาพบกับร่างไร้วิญญาณมากมาย เสียงของแมลงวันนับพัน และกลิ่นที่ไม่สามารถทนไหว คนคนหนึ่งในชุดสีส้มได้รีบวิ่งออกไป เขาอาเจียนออกมาอย่างหนัก ไม่ต้องอายไปหรอกไอ้หนู ฉันเคยอยู่ในทีมแพทย์ฉุกเฉินมา 26 ปี ฉันคิดว่าฉันชินกับมันแล้ว แต่นี่คน 7,000 ล้านคนตายไป นายอยากอ้วกใช่ไหม เชิญตามสบายเลย ตกดึกในคืนนั้น ชายวัยกลางคนที่ได้ปลอบใจหนุ่มสีส้มเมื่อตอนเช้า เขาพูดกับเหล่าลูกน้องไว้ว่า ในวันนี้เราจัดการไปมากกว่า 1,000 ร่าง และแม่งเป็นอะไรที่โคตรทรมาน จากมุมมองของผม ผมคิดว่ามันเป็นงานที่สำคัญที่สุดในเขตนี้ แต่ถ้าพวกคุณพอแล้ว ถ้าหากพวกคุณรู้สึกว่าทำต่อไปไม่ไหวแล้วแม้จะอีกวันก็ตาม คุณไม่ต้องกลัวว่าถ้าเจอผมบนถนนแล้วจะต้องหลบหน้า แต่ถ้าพวกคุณจะไป มันสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องบอกผมตอนนี้ เพื่อที่ผมจะได้หาคนมาแทนพวกคุณในวันพรุ่งนี้ ไหนดูซิพรุ่งนี้ใครจะมาบ้าง เหล่าบรรดาลูกน้องต่างยกมือ เพื่อที่จะแสดงว่าพวกเขายังสามารถทำมันได้ แต่บางคนนั้นก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆ และจากไปในวันพรุ่งนี้ 5 เดือนก่อนหน้านี้ ณ เมืองโอกุนควิดรัฐเมน ชายแก่คนหนึ่งกำลังทำสวนหลังบ้านพร้อมฟังวิทยุอยู่ ลูกสาวของเขาเดินเข้ามานำน้ำมาให้ พร้อมกับคุยกันภาษาพ่อลูก แต่คนเป็นพ่อนั้นไอหนักมากจนตัวลูกสาวนั้นเริ่มเป็นห่วง และได้ลองเอามือไปแตะที่ร่างกายของเขา และพบว่าร่างกายของพ่อของเธอนั้นร้อนเอามากๆ เธอจึงเก็บเรื่องที่ต้องการจะพูดด้วยไว้ที่หลัง และพาพ่อของเธอนั้นไปพักในบ้านก่อน เรื่องทั้งหมดนี้ถูกแอบดูโดยชายหนุ่มคนหนึ่ง แต่ทว่าชายหนุ่มคนนั้นก็โดนวัยรุ่นอีกสองคนจับทุ่มลงกับพื้นเสียก่อน พร้อมกับกล่าวหาเขาว่าเขาเป็นไอ้โรคจิตชอบถ้ำมอง แม้ว่าการกระทำของเขาจะถูกจับได้ แต่เด็กหนุ่มคนนั้นก็ปฏิเสธหน้าด้านๆ และจากนั้นหนึ่งในวัยรุ่นก็ได้บอกว่า ไอ้ลอเดอร์ แกใช่ไหมที่เป็นคนกราดยิงที่โรงเรียน แกเคยอ่านข้อความนั้นหน้าชั้นเรียนด้วยซ้ำ ฉันเป็นนักเขียนและมันเป็นแค่เรื่องแต่ง ดูเหมือนว่าหนึ่งในวัยรุ่นนั้นจะรู้จักกับชายหนุ่ม เขาชื่อว่ารอเดอร์ และเขาใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเขียนเอาอย่างมาก รอเดอร์ต่อยไปที่หนึ่งในวัยรุ่นพวกนั้น และจากนั้นก็ขี่จักรยานหนี แต่ทว่าหนีไปได้ไม่นาน การวิ่งไล่กันของรอเดอร์และสองวัยรุ่นก็ได้จบลง เนื่องจากรอเดอร์นั้นหกล้ม เพราะว่าอีกานั้นขวางทางเขาอยู่ ระหว่างที่รอเดอร์เดินทางกลับบ้าน พร้อมกับแบกจักรยานของเขา เสียงประกาศตามสายได้กล่าวถึงการระบาดของไข้หวัด แต่ผู้คนรอบๆเขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจแต่อย่างใด แม้คนใกล้ตัวจะไออย่างหนักก็ตาม รอเดอร์เดินทางถึงบ้านด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวอย่างมาก เขาเปิดประตูเข้าไป พร้อมกับได้ยินเสียงไอของผู้หญิง แต่ว่ากองจดหมายด้านข้างเขานั้นดึงดูดความสนใจเขามากกว่า รอเดอร์รีบเปิดจดหมายฉบับหนึ่งอ่านอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความหวังในตาของเขา มันคือจดหมายจากสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง สำนักพิมพ์ที่มีชื่อเสียงในด้านนิยายสยองขวัญ แต่ว่าความหวังในตาของเขานั้นก็ได้หายไป เมื่อข้อความในนั้นคือการปฏิเสธผลงานของเขา รอเดอร์อยู่ที่หน้าห้องแม่ของเขา เขาถามถึงอาการป่วยของเธอ เธอตอบกลับมาพร้อมการไอเป็นระยะระยะ ดูเหมือนว่าอาการของเธอไม่ค่อยดีนัก และพ่อของเขาก็เช่นกัน รอเดอร์เดินผ่านห้องพี่ของเขาเอมี่ ดูเหมือนว่าเธอก็ป่วยเช่นกัน รอเดอร์อยู่ที่หน้าห้องของเขา เขานำจดหมายแปะไว้ที่กำแพง และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่รอเดอร์โดนปฏิเสธผลงาน รอเดอร์ได้เริ่มนำสัมภาระของเขาออกจากกระเป๋า และพบว่าแล็ปท็อปของเขานั้นพังเสียแล้ว ทันใดนั้นเอง อารมณ์ที่รอเดอร์นั้นเก็บงำมาตลอด มันได้ระเบิดออกมา ในช่วงหัวค่ำของวันนั้น รอเดอร์ได้เริ่มทำแผลบนหน้าของตัวเอง พร้อมกับฟังวิทยุไปด้วย ข่าวในวิทยุพูดถึงการระบาดของโรคอะไรบางอย่างที่เมืองเอเนตรัฐเท็กซัส และผู้คนที่นั่นก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอเดอร์กลับมาที่ห้องนอนของเขา เขาหยิบรูปของหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นมา และหลังจากนั้นเขาได้ทำอะไรบางอย่างกับรูปของหญิงคนนั้น ภาพได้ตัดไปที่ศูนย์ค้นคว้าของกองทัพสหรัฐ ที่เมืองคีแรนรัฐเท็กซัส ชายหนุ่มวัยกลางคนต้นๆ นั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง เขานั่งจ้องไปที่หนูในกรง ราวกับว่าเขาเองนั้น ก็คือหนูในกรงเช่นกัน เสียงเปิดประตูดังขึ้น ชายอีกคนหนึ่งดูคล้ายหมอได้เดินเข้ามา เขาบอกว่าตัวเองชื่อจิมอีริส และขอเรียกชายหนุ่มอีกคนว่าสตูได้ไหม ดูเหมือนว่าคนอีกคนที่ถูกขังอยู่ชื่อสจวตเลดแมน เขาถูกขังที่นี่มามากกว่า3วันแล้ว สตูได้บอกกับพยาบาลว่า ถ้าไม่มีใครสามารถตอบคำถามของเขาได้ เขาจะไม่ให้ความร่วมมือใดๆ และนั่นเป็นเหตุผลที่เขาส่งจิมมา จิมคือคนที่จะมาตอบคำถามของเขา สตูเริ่มถามคำถามโดยทันที ทำไมคุณถึงไม่ใส่หน้ากากเหมือนกับทหารที่เฝ้าผมล่ะ เพราะคุณไม่ได้ติดเชื้อยังไงล่ะ พวกเราเรียกมันว่ากัปตันทริปส์ และสาเหตุที่พวกเขารู้ว่าสตูไม่ได้ติดเชื้อนั้น ก็คือหนูข้างๆของเขา หากสตูนั้นติดเชื้อ หนูพวกนั้นจะแสดงปฏิกิริยาบางอย่าง และนี่มันก็มากกว่า 70 ชั่วโมงแล้ว ที่สตูกับหนูพวกนั้นไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรเลย จิมบอกข้อมูลเกี่ยวกับโรคติดต่อนี้ให้สตูได้ฟัง สตูเริ่มถามถึงสาเหตุที่เขาต้องมาอยู่ที่นี่ และดูเหมือนว่าสาเหตุนั้นคือ เมื่อ3วันก่อน เขาได้ไปช่วยกับคนที่ประสบอุบัติเหตุหน้าปั๊มของเพื่อนของเขา ชายคนนั้นเขาเป็นทหารชื่อแคมเปียน และเขาก็ยังเป็นพาหะนำโรคอีกด้วย แคมเปียนพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับนาฬิกาสีแดงและการล็อกดาวน์ มันควรจะปิดสิ แต่ประตูมันไม่ได้ปิด จิมบอกกับสตูไปว่า คนทุกคนที่อยู่ใกล้กับแคมเปียนจะต้องถูกกักตัว แคมเปียนมาจากแคลิฟอร์เนียใช่ไหม นั่นมา 2,700 กิโลเลยนะ คุณคิดว่าเขาไปแตะใครไปบ้างล่ะ สตูเริ่มถามถึงเพื่อนของเขา ในตอนแรกจิมนั้นไม่ได้บอกอะไร แต่สุดท้ายเขาก็เปิดปากบอก เพื่อนของสตูนั้นตายหมดแล้ว แต่ลูกสาวของเพื่อนของเขา เอวายังรอดอยู่ สตูสามารถช่วยเธอได้ โดยการให้พวกเขานั้นตรวจร่างกายเพื่อหาสาเหตุที่ว่าทำไมสตูนั้นถึงไม่ติดเชื้อ สตูครุ่นคิดอยู่สักพัก แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยอมตกลง ภาพตัดมาที่โอกุนควิดรัฐเมน รอเดอร์กำลังปั่นจักรยานของเขาพร้อมตะโกนหาคนไปด้วย อยู่ดีเมืองนี้ ก็กลายเป็นเหมือนเมืองร้างไปซะอย่างนั้น รอเดอร์กลับไปที่บ้านที่เขาเคยแอบมอง ลูกสาวของบ้านนั้นกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ รอเดอร์แกล้งเดินออกไป แล้วตะโกนหาคนเช่นเดิม หญิงสาวในบ้านนั้นได้ยิน เธอคิดสักพักหนึ่ง ก่อนที่จะตอบกลับเสียงเรียกนั้นออกไป ดูเหมือนว่าพวกเขาสองคนจะรู้จักกัน หญิงสาวคนนี้ชื่อแฟรนนี่ ลอเดอร์ขอเข้าไปในบ้าน และพบว่าสิ่งที่แฟรนนี่กำลังทำนั้นคือการขุดหลุมฝังศพ พ่อของเธอนั้นจากไปแล้ว ลอเดอร์แสดงความเสียใจ แฟรนนี่ถามถึงครอบครัวของลอเดอร์ ลอเดอร์ตอบกลับไปพร้อมกับอารมณ์ขันเพียงเล็กน้อย ดูเหมือนว่าลอเดอร์นั้นจะไม่รู้สึกอะไรที่พี่สาวกับครอบครัวของเขานั้นตายหมดแล้ว ลอเดอร์พูดถึงสาเหตุการระบาดของโรคนี้ เขาบอกว่ามันมาจากนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง มันอยู่บนอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมด รัฐบาลเป็นคนทำ และนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นก็คงได้ขึ้นเงินเดือนไปที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับได้เหรียญกล้าหาญไปด้วย รอเดอร์พูดด้วยน้ำเสียงที่ราวกับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องตลก แฟนนี่ระเบิดอารมณ์ออกมา และบอกให้รอเดอร์กลับไป แฟนนี่ขึ้นไปบนบ้านของเธอ เพื่อนำร่างพ่อของเธอนั้นมาฝังเป็นพิธี เธอนำเหรียญกล้าหาญที่พ่อของเธอเคยได้รับ มาประดับไว้ที่อกพร้อมรูปครอบครัว เธอจูบหน้าผากสั่งลา ก่อนที่จะนำร่างพ่อของเธอมาฝังที่สวนหลังบ้าน เธอทั้งเศร้าและกลัว ตัดภาพไปที่รอเดอร์ เขาเดินออกมาจากร้านขายของพร้อมของเต็มมือ ข้างหน้าเขามีรถตำรวจจอดอยู่ ภายในเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นตายแล้ว รอเดอร์ไม่ลังเลที่จะนำร่างเขาออกมา และเก็บปืนของเขามาใช้ รอเดอร์หันไปเห็นเครื่องพิมพ์ดีดเก่า เขาสนใจมันอย่างมาก ภาพตัดมาที่ทุ่งข้าวโพดทุ่งใหญ่ แฟลนี่ยืนอยู่ในนั้น เธอวิ่งตามเสียงเด็กไป จนไปจบอยู่ตรงที่พื้นที่บริเวณที่ต้นข้าวโพดนั้นล้มกันเป็นวงกลม ตรงกลางมีตุ๊กตาเด็กผิวสีใส่เสื้อสีฟ้าวางอยู่ แฟนนี่หยิบขึ้นมา และทันใดนั้นเอง หญิงชราผิวสีในชุดสีฟ้าได้ปรากฏตัวขึ้น หญิงชราบอกกับแฟนนี่ว่าให้ไปที่เฮอร์มิงฟอร์ดโฮมรัฐโคโลราโด ช่วยทำให้หน่อยได้ไหม แฟนนี่พยักหน้า ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นกลางดึก ภายนอกหน้าต่างไม่มีแสงใดๆ นอกจากแสงไฟของบ้านหลังหนึ่ง มันคือแสงไฟของบ้านรอเดอร์ ในคืนที่ไม่มีไฟฟ้าเช่นนี้ แสงไฟจากเปลวเทียนนั้นสว่างเป็นพิเศษ รอเดอร์ยังคงมุ่งมั่นที่จะเขียนนิยายต่อไป กลับมาที่อาร์เนตรัฐเท็กซัส สตูถูกปลุกกลางดึกด้วยเสียงของกริ่งนิรภัย จิมได้เข้ามาบอกให้สตูรีบขนของ เราจะต้องย้ายที่กันแล้ว สตูถามถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องย้ายกันกลางดึกแบบนี้ ในตอนแรกจิมนั้นไม่อยากบอกแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยอม สาเหตุที่เราต้องย้ายกันกลางดึกก็เพราะว่า พยาบาลที่ดูแลเคสของเอวาลูกเพื่อนของสตู เราทราบเมื่อ30นาทีก่อนผลตรวจของเธอนั้นเป็นบวกเธอติดเชื้อแล้ว ทำไมเราถึงต้องไปสโตวิงตัน ทำไมไม่ไปที่แอตแลนตาแทน มันใกล้กว่า จิมไม่ได้บอกอะไรเรื่องนี้จิมได้แนะนำสตูให้ได้รู้จักกับดร.คอป ทหารที่ดูท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ สตูกล่าวทักทายพร้อมกับโยนมุกไปมุกหนึ่ง ดร.คอปไม่ขำด้วย และเดินจากมา ภายในรถที่จะพาสตูไปสโตวิงตัน ดร.คอปได้โยนถุงผ้าสีดำให้สตู สตูรู้ทันทีว่าเขาต้องทำอะไร แต่เขาก็ไม่ได้ทำ แต่กลับถามดร.คอปไปว่าทำไมผมต้องใส่ ทั้งสองคนเถียงกันไปมา จนสตูนั้นยอมใส่ ดร.คอปกับสตูนั้นเริ่มต้นกันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ มาที่ฝั่งของรอเดอร์ เขาตื่นขึ้นมาแปรงฟันยามเช้าพร้อมกับฟังวิทยุไปด้วย ไฟฟ้ากลับมาใช้ได้อีกครั้ง แต่ก็ไม่รู้ว่าอีกนานสักเท่าไหร่ พิธีกรในรายการดูไม่ค่อยดีนักเขาพูดสลับกับไอเป็นระยะระยะ หลังจากนั้นไม่นาน เสียงปืนก็ดังขึ้น ดูเหมือนว่าวิธีนี้ คือวิธีที่เขาเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง รอเดอร์ทำหน้าตกใจอยู่สักพักหนึ่ง แต่แล้วเขาก็ยักคิ้วสองหน้าขึ้น ราวกับว่ามันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ รอเดอร์เตรียมตัวเก็บข้าวของ พร้อมกับการซ้อมบทพูดหน้ากระจก ทำไมเราเหลือกันอยู่สองคนล่ะแฟรนส์ ทำไมมีแค่เราสองคนที่รอดรอเดอร์พูดราวกับว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ฟ้าประทานให้ เขาอยากที่จะพาเธอหนีไปด้วย ไปเป็นอดัมกับอีฟในโลกใหม่ กลับมาที่สโตวิงตันรัฐเวอร์มอนต์ สตูกับจิมนั้นคุยกันอยู่ ดูเหมือนทั้งสองคนจะสนิทกันมากขึ้น จิมเล่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ให้สตูฟัง รวมถึงข้อมูลที่ว่าที่แห่งนี้ถูกควบคุมโดยนายพลระดับ4ดาวที่ชื่อสตาร์กี้ เขาควบคุมประตูทุกบานลิฟต์ทุกตัว ก่อนที่จิมจะขอตัวไปโทรศัพท์กับองค์กรอนามัยโลกเกี่ยวกับไข้หวัดที่ระบาดอยู่ตอนนี้ จิมไอหนึ่งที ก่อนที่เขาจะเดินออกไป กลับมาที่โอกุลควิสอีกครั้ง รอเดอร์ขับมอไซค์มาที่หน้าบ้านของแฟรนส์ เขาตะโกนหาแฟรน แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับ เขาบุกเข้าไปในบ้านแต่ก็ไม่พบใครเลย รอเดอร์นั้นได้ยินเสียงน้ำไหล เขารู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น รอเดอร์รีบพังประตูเข้าไปและพบกับแฟนที่นอนอยู่ในอ่าง เธอไม่ได้สติเพราะกินยาเกินขนาดรอเดอร์ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เขาล้วงคอเธอให้เธอสำรอกเอายาที่กินไปนั้นออกมา และมันสำเร็จ เธออ้วกเอายาที่กินเข้าไปออกมาจนหมด ช่วงค่ำในวันนั้น ทั้งสองคนนั่งอยู่เงียบๆปรับความเข้าใจกัน ดูเหมือนว่าแฟนนี่ จะเคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับรอเดอร์ และแฟนนี่ก็ยังเป็นคนที่ทำการตอกจดหมายปฏิเสธเล่มแรกไว้ที่กำแพงของรอเดอร์อีกด้วย เธอบอกให้เขาอย่ายอมแพ้ และเขาก็ทำเช่นนั้นเสมอมา และแฟนนี่ก็ควรทำเช่นนั้นด้วย รอเดอร์บอกถึงแผนการที่จะไปแอตแลนตาให้กับแฟนนี่ฟัง เธอเงียบและฟังอยู่สักพักหนึ่ง เธอไม่ตอบอะไร รอเดอร์หวังว่าแฟนนี่จะมาด้วยกัน ทั้งคู่นั่งเงียบ และปล่อยให้เวลาผ่านไป ที่สโตวิงตัน เสียงเด็กร้องทำให้สตูตื่นขึ้นมา ข้างหน้าเขา คือทุ่งข้าวโพดขนาดใหญ่ เขารีบมุ่งเข้าไปตามเสียงร้องอย่างไม่ลังเล เขาเดินไปเรื่อยๆ จนไปพบกับหมาป่าตาสีแดงเข้า สตูสะดุ้งตื่น พร้อมกับเสียงประตูที่เปิดออก จิมเดินเข้ามา เขาติดเชื้อแล้ว อาการของเขาแย่มาก แต่เขาก็ยังพูดติดตลกเสมอ จิมบอกกับสตูว่า ดร.คอปก็คงไม่มากวนใจนายแล้ว ตอนนี้ทุกคนติดเชื้อกันหมด พูดยังไม่ทันขาดคำ ดร.คอปเปิดประตูเข้ามา ตอนนี้เขาเสียสติไปแล้ว เขาต้องการตัวของสตู จิมเข้ามาห้ามดร.คอป เสียงปืนดังขึ้น พบกับร่างของจิมที่นอนแน่นิ่ง สตูปัดคอดร.คอปอย่างไม่ลังเล แม้จะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่สตูก็เป็นห่วงจิมอย่างใจจริง แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งเสียใจ เขาจะต้องออกจากที่นี่ สตูบอกลาจิม และจากนั้นเขาจึงเดินออกไป ที่โถงทางเดิน สตูได้ยินเสียงที่ไม่รู้จัก เสียงนั้นบอกให้สตูเดินตามแสงไป แสงจากหลอดไฟนั่น มันพาเขาไปที่ลิฟต์ตัวหนึ่ง เสียงนั้นยังบอกอีกว่าให้เขาทิ้งปืนที่เขาเก็บมาซะ ลิฟต์ตัวนั้น มันพาเขาไปที่ห้องควบคุม ชายในชุดทหารเต็มยศยืนอยู่กลางห้อง เขาคือสตาร์กี้ นายพลประดับดาว4ดาว สตูกลัวว่าสตาร์กี้จะยิงเขา พอดร.คอปทำไม่สำเร็จ สตาร์กี้กล่าวปฏิเสธ สิบเอกคอปไม่ได้ทำงานให้ผม น่าแปลก แม้แต่นายพลประดับดาว4ดาว ก็ไม่ได้สั่งให้ดร.คอปนั้นฆ่าสตูแต่อย่างใด แม้สตูจะไม่เชื่อสิ่งที่สตาร์กี้บอก แต่เขาก็ยอมนั่งลงฟังเรื่องราวของสตาร์กี้ ในมือของสตาร์กี้นั้น มีทั้งปืน และสมุดปกเขียวเล่มหนึ่ง มันคือบทกลอนที่เขาได้รับเป็นของขวัญวันเกิดจากลูกสาวเขา เขาไม่เคยเปิดอ่านมันเลย จนกระทั่ง4วันที่แล้ว วันที่ลูกสาวเขาได้จากไป และตอนนี้ เขาไม่สามารถวางสมุดเล่มนี้ลงได้ สตาร์กี้พูดสลับกับไอเป็นระยะระยะ นายพลสตาร์กี้ให้คีย์การ์ดและบอกทางออกแก่สตู แต่มีข้อแม้ว่า ให้เขายืนฟังกลอนของลูกสาวเขาจนจบ สตูยืดหลังตรงพร้อมรับฟัง เมื่อบทกลอนจบลง สตาร์กี้ได้บอกกับสตูว่า ถ้าข้างนอกมีใครถาม ถ้ายังเหลือใครให้ถาม ขอให้คุณบอกกับเขาว่า ผมยืนหยัดจนนาทีสุดท้ายได้ไหม สตูยินดีทำ เสียงปืนดังขึ้น สตาร์กี้ได้ตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองไปพร้อมกับสมุดปกเขียวในมือ สตูออกมาได้สำเร็จ และดูเหมือนว่าทางฝั่งของโรเดอร์กับแฟนนี่ก็ได้เริ่มออกเดินทางแล้วเช่นกัน ตัดภาพมาที่เวลาปัจจุบัน ที่บอลเดอร์โคโลราโด ชายหนุ่มในชุดสีส้มในตอนแรกนั้นคือโรเดอร์ เขากับแฟนนี่นั้นมาถึงที่นี่ได้สำเร็จ โรเดอร์นั้นยังคงตั้งหน้าตั้งตาเขียนนิยายของเขาต่อไป ว่ากันว่าบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์สองอย่างนั้นคือ ความทะนงและความเกลียดชัง ใช่ไหม ผมเลือกที่จะคิดว่าทั้งสองอย่างนั้นคือคุณธรรมยิ่งใหญ่ต่างหากล่ะ เพื่อที่จะสลัดทั้งความทะนงและความเกลียดชัง คุณแค่ต้องพูดว่า คุณจะเปลี่ยนเพื่อโลกที่ดีขึ้น เพื่อที่จะโอบกอดมัน เพื่อที่จะระบายมันออกมา มันจะสูงส่งยิ่งกว่า โลกต่างหากที่จะต้องเปลี่ยนเพื่อตัวคุณ ผมอยู่ระหว่างการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ มันมีช่วงเวลาหนึ่ง อาจจะชั่วโมงหรือพริบตา เมื่อเขาคิดว่าจะโยนความเกลียดชังทั้งหมดทิ้งไปซะ ในช่วงนั้นเขาสามารถยอมรับมันได้ เขาสามารถยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ได้ ความคิดนั้นมันทำให้เขากลัว ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนั้นเขาทราบว่า เขาสามารถเป็นฮาโรลอเดอร์คนใหม่ได้ ปล่อยวางเรื่องทั้งหมด ทั้งความเจ็บปวดและสิ่งที่ยังไม่ได้สะสาง มันช่างไร้ค่าราวกับเงินที่อยู่ในเครื่องคิดเงินของอเมริกาในตอนนี้ แต่ถ้าทำเช่นนั้น มันเหมือนกับการฆ่าตัวตาย วิญญาณของความอัปยศต่างๆที่เขาเคยได้รับ ต่างกรีดร้องต่อต้านมัน ความฝันที่อยากจะฆ่า และความทะเยอทะยานกลับสู่เขา และถามเขาว่าหากเขาสามารถลืมพวกมันได้จริงๆ นี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งในหนังสือของเขา รอเดอร์หันกลับไป และพบว่านี่ไม่ใช่ห้องของเขา สปอตไลท์ฉายใส่หน้าเขาราวกับว่าเขาคือตัวละครหลัก เสียงผิวปากจากชายปริศนาลอยมากับสายลม บุคคลปริศนานั้นกำลังเดินเข้ามา ในโบเดอร์นั้น เขาเป็นได้แค่ฮาโรลอเดอร์ แต่ที่ทางฟากตะวันตก เขาสามารถเป็นได้มากกว่า บุคคลปริศนาหยุดอยู่ตรงหน้าฮาโรและยื่นบางอย่างให้ หินสีดำที่เปล่งแสงสีแดงออกมา เสียงผิวปากจบลง ฮาโรสะดุ้งตื่นหน้าแป้นพิมพ์ของเขา แฮโรยังคงปั้นหน้ายิ้มต่อไป ระหว่างทางการไปทำงานของเขา เขาพบกับสตูราฟานส์ ดูเหมือนว่าตลอด 5 เดือนที่ผ่านมานั้นจะมีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย ฟรานชวนฮาโรไปกินข้าวที่บ้าน ฮาโรตกลง ในคืนนั้นเอง หน้าแป้นพิมพ์ของแฮโร เขาตะโกนออกมาด้วยความโกรธแค้นถึงขีดสุด เขาระบายมันออกมาในงานเขียนของเขา สิ่งที่จะทำให้เขามีความสุข คือการฆ่าสจวตเรดแมน และเธอด้วย ฟรานซ์โกสมิธ รอเดอร์ตกอยู่ในความมืดมิดอย่างสมบูรณ์ ภาพตัดมาที่เจ้าหน้าที่นายหนึ่ง เขาคือแคมเปียนนั่นเอง เขารับโทรศัพท์จากท่านนายพลของเขา ที่ฟากนั้นดูเหมือนว่าเขาจะได้รับสัญญาณเตือน จึงได้โทรมา confirm กับทางนี้อีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเสียงเตือนภัยดังขึ้น คนในชุดป้องกันเคาะกระจกด้านหน้าเขา ดูเหมือนว่าแม้แต่ชุดป้องกันเองก็ไม่สามารถกันเชื้อตัวนี้ได้ แคมเปียนกดปุ่มล็อกดาวน์ฉุกเฉิน นาฬิกาภายในห้องเปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมส่งสัญญาณเตือน แต่ทว่าประตูที่ควรจะปิดไม่ให้ตนออกไปไหน มันกลับเปิดอยู่ ราวกับว่าเป็นสัญญาณของพระเจ้า แคมเปียนมองไปที่รูปครอบครัวของเขา ก่อนที่จะรีบวิ่งออกไป เสียงผิวปากดังขึ้นอีกครั้ง ภาพฉายให้เห็นถึงเท้าปริศนา ที่ทำการกั้นประตูเอาไว้ แคมเปียนวิ่งไปหาครอบครัวอย่างไม่ลังเล ก่อนที่จะพาพวกเขาขึ้นรถหนีไปพร้อมกัน ชายปริศนาที่ยืนอยู่ข้างทาง เขาทำมือขอติดรถไปด้วย แคมเปียนนั้นขับผ่านไป แต่ในกระจกหลัง เขาอยู่ที่นั่นแล้ว